สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้ำตาลสายฟอร์ดปทุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพาชมเจ้าตัว EVEREST นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมนะคะ 4x4 นะคะ เครื่องอยู่ที่ 2.0 นะคะ ตัวนี้นะคะ เราแปลงโฉมอะไรให้เขามามั่ง เดี๋ยวลองมาชมกันเลยนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่ปะทะกับสายตาของลูกค้านะคะ ก็คือจะเป็นเจ้ากระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้แปลงโฉมมาให้ใหม่นะคะ ตัวนี้เป็น กระจังหน้าทรง S150 Spider นะคะ ฟอนต์นะคะ เป็นเล่นตัวสีขาวนะคะ สีขาวมุกนะคะ ตัดให้กับตัวสีรถนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นรังผึ้งนะคะ สีดำด้านนะคะทำให้รถนะคะดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้น แล้วก็กันชนนะคะ ตัวนี้เราก็ใส่คู่มากับตัว F เลยนะคะ ก็คือเป็นกันชนสีดำด้านนะคะ พร้อมกับตัดกันชนด้านหน้าด้วยสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนะคะ ต่อด้วยส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้อัปเกรดนะคะ มาให้ใหม่นะคะ เป็นไฟมัดแตงนะคะ 3 ขีดคีบฉลามแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับตัววงแหวนนะคะ เป็น LED นะคะ แล้วไฟ นะคะที่เป็น LED นะคะทำให้ดูลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วมาให้กับลูกค้าใหม่นะคะ เป็นสีบลูนะคะ ตัวนี้นะคะ หากเปิดไฟได้เต็มแล้วอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ จะเป็นสีขาวตัดสีบลูนะคะ ต่อด้วยส่วนด้านข้างกันเลยนะคะ ว่าแปลงโฉมอะไรมาให้กันบ้าง ซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำตาลใส่ให้มาเป็นทรง แรปเตอร์นะคะ มันก็จะเฉียงเฉียงขึ้นมานิดนึงนะคะ มาต่อด้วยที่ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะเป็น Fuel นะคะ ขนาด 20 นะคะลบ18 นะคะ ตัวลายของแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลาย Perfume นะคะ ต่อด้วยด้านข้างกันเลยนะคะ แก้มนะคะ แก้มตัวนี้นะคะ น้ำตาลก็เปลี่ยนสีมาให้ใหม่นะคะ เป็นตัวครอบสีดำด้านนะคะ แล้วก็ที่หูกระจกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนราวหลังคาและ ราวหลังคาตัวนี้มันก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ และสีหลังคามาให้เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงสปอร์ตเลยนะคะ ตัวคิ้วกันสาดเราก็ติดมาให้ทั้งหมด4ด้านเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่น้ำตาลทำมาให้ใหม่ แปลงโฉมก็เป็นที่จับนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีดำด้านนะคะ เซ็นเซอร์สามารถทำงานได้ปกตินะคะ มาดูต่อกันที่ข้างหลังกันบ้างเนาะว่าน้ำตาลแปลงโฉมอะไรมาให้บ้าง คือไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้เป็น GLC นะคะ หากลูกค้า สังเกตได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็คือไฟนะคะจะวิ่งจนสุดขอบเลยค่ะ แล้วก็จะมีไฟเป็น เม็ดเม็ดเม็ดนะคะ ที่สลับสีแดงดำนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหลังนะคะ ก็เป็น LED นะคะ ต่อด้วยส่วนของท่อนะคะ ตัวนี้ท่อเป็น HKS นะคะ ตัวนี้ก็ มีใบเซอร์ให้นะคะ ผ่านการรับรองมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ทั้งเส้นเลยนะคะ จะทำให้รถนั้นดูวิ่งได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ตัวคาดหลังนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ มีอักษรนะคะ ให้เป็นวิ่งเป็นสีนะคะ สีขาวกับสีแดงนะคะ ตัวนี้จะเห็นไฟได้ต่อเมื่อลูกค้าเหยียบเบรกหรือถอยหลังเท่านั้นนะคะ มาต่อด้วยส่วนฝาถังนะคะ ส่วนฝาถังตัวนี้นะคะ เราทำสีมาให้กับลูกค้านะคะ ให้แมทกับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถ้ายังไงวันนี้นะคะ น้ำตาลจะพาดูรีวิวรถรอบคันอีกรอบนึงนะคะ ว่านั้นลูกค้าชอบหรือไม่ หากลูกค้าท่านใดชอบสไตล์การแต่งรถแบบน้ำตาลแบบนี้นะคะ ทักมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ที่ Facebook Line และเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือ ใน YouTube ได้เลยค่ะ วันนี้น้ำตาลก็ขอลาไปก่อนนะคะ หากท่านใดถูกใจกับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้ำตาลในการรีวิวรถในครั้งถัดไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ